ปลาทอด เออมันเท้า ดูท้องมันเห็นไหมท้องมันดำ
หมาหรือแมวอยู่ข้าง <laughs> เออไหนจะไก่ไหนจะแมว <laughs> โอ้เขาไปเห็นได้สองตัวนอนอยู่เลย <laughs> สองตัวนอนอยู่เลยเขาไปเห็นนั่นนี่ปะ <laughs> ตาย <laughs> ตายตายตาย ตายไปเจ็ดตัว <laughs> ไม่ขอน้ำหน่อย ตายไปเจ็ด ตายไปเจ็ดตัว ต้มเปื่อย
เอาถุงออกไปเอาถุงที่นอนมาใส่ปลา
ๆยาย อืม
หนูเดินไปเอาสิไม่ใช่ให้ใช้ใหญ่ได้ไงนะ
นั่นไงถุงอยู่ในตะกร้านี้แล้ว
อย่าแฟง
อืม เอาเขาอย่างน้อยมันก็ตายแล้วเขาเข้า หาหาอะไรหาที่นั่ง พี่เบสไปหาเก้าอี้มาให้พ่อหน่อย โอ้โห
แม่ เอาเก้าอี้ในบ้านนะ
เก้าอี้ตัวน้อยที่วางอยู่ข้างหน้าห้องแม่นู่นน่ะเก้าอี้ไม้อะ
เดาๆเอาเดี๋ยวดูดู ความแน่นนะ
แยกไอ้นี่ไหม ตะเพียนหรือว่าเดี๋ยวไปแยก
โอ้ใส่รวมไปเลยเดี๋ยวพี่แยกเอง ตะเพียนมีตะเพียนอยู่ เดี๋ยวสวัสดีสวัสดีถ่ายแล้วเนี่ย
วันนี้แม่เพนพากิน <laughs> พามาลุยสวน
แล้วจะหัวเราะทำไม
พูดสิครับ
พูดดังๆด้วยนะมันไม่เข้ากล้อง ไม่มี
อ๋อ เจ้าของคลิปก็ต้องพูดสิ
ไม่มีไมค์ด้วยนะ ทางนัดทำอะไรทางนัด เอาเงียบ <laughs> ถามแล้วก็ไม่ตอบโต้กัน
ไก่ไก่ไก่ ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง
เห็นไก่ไหม
เห็นปิดเลย แล้วทำไงต่อ
โอ้ยเดี๋ยว
เอาเอาขึ้นอีกทำไม เอา เอาเห็นหน้าหรือเอาไม่เห็นหน้า
ไม่ต้องเห็นหน้าหรอก
คือแต่เห็นครึ่งตัวอยู่นะ ทำไมกลัวเขาชอบอ่ะ กลัวชาวชอบอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามากดไลค์กด
เอ้ยดีเขาจะได้มากดติดตาม
อ้าว
โอ้
ว่าเนี่ยไม่ถึงนาทีหรอกนัดมันไปหมดแหละฟางอะลมมันแรง
โอ้ย
ปี๊บยังไม่ร้อนเลยฟางหมดไปแล้ว
โอ้ไก่อบฟางไก่อบฟาง
โอ้ โหร้อน ลืมเตรียมถังน้ำไว้
เออสายยางกับพ่อเตรียม
เออกำลังออกช่อนะเนี่ยเพราะเขียวใหญ่เขาจะออกช่อทีหลัง
วูบนั่นแหละไปแล้วนะลมพัดเรียบร้อย โซนเนี้ยหมดแล้ว
มึงไม่ต้องมาถามหาเลยนะ เนี่ยเพิ่งจะออก
ไปทำอะไรอ่ะ
เพิ่งจะ เพิ่งจะออกช่ออ่อนๆเองนะเนี่ย ไม่ได้กินห้ามมาบ่นนะเว้ย
ใครใครเป็นคนวางแผนเผาตรงนี้
ไปทำอะไรอ่ะ ตายหมดเลยอ่ะ
ลืมใช่ไหม
แม่เดี๋ยวมันละอูมันยังไม่หมดนะ ตายแล้ว โดนของทางการมาใครเผาฟางอีกวะ
อืม
ห้ามทำนา
เลย แล้วก็นั่งคุยกับแม่อยู่
โอ้
สุกไหม
บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไหม้ไป ยังไม่สุกยังไม่สุกที่ไหนอะไหม้แล้ว
สุกป่ะ
อ๋อ
สุก
เล็กบอกว่าต้องให้หนังดำๆนั่นแหละอร่อย